ก้อยเหนียวพี่น้อง สูตรชัยภูมิ ก้อยเหนียวสูตรชัยภูมิครับผม สูตรร้อยเอ็ดหรือสูตรชัยภูมิใช่ปะ
สูตรตาหน่อยจ้ะพี่น้อง ตาหน่อยว่าสูตรตาหน่อย
นั่นใส่ซื้อเมียซื่อๆเมียฟักให้นั่นนะ ตัวหน่อยมาปรุงรส
พอแล้ว
เพิ่นว่าคือบ่ใส่บักนาวว่าซั่น
อืม
ข้อยว่า เจ้าใส่บักนาวบ่ล่ะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดแซ่บเลยเด้ เอ้าเพิ่นน่ะ แซ่บบ่
กะ
ไปกินข้าวกัน มา ก้อยก้อยก้อยพูดน่ะผักอืมกับข้าวเหนียวโซ่ข้าวเหนียวนี่แม่ ว้าย แซ่บๆครับผม ฝนก็สิตก
บ่ตกสิตกแล้วตกแล้ว
ตกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำเพชรจ้ะก้อยเนื้อ มาจ้ะฝนตก
โอ้ฝนแม่
ดีว่าเพชรส่งของเมื่อวาน
กราบสวัสดียายอายทุกคนมา ก้อย สูตรร้อยเอ็ดบวกชัยภูมิ น้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง ตุ้ย มีลูกโดดพร้อมเด้อนี่ อือหือคำใหญ่ๆเลย ใส่ลูกโดดนำ หลังจากที่บ่มีแห้งก็เลย คิดอยาก อืม อืม
ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษเด้อ ฝนตก
อืม
หนาว
อืม
เมื่อวานข่อยเข้าไปอั่น เห็นผู้ใดผู้โพสต์ เขาเจ้าเถียงกันเรื่องกินนี่แล้ว
เพื่ออะไร
ในเพจ
ไม่ใจ
เขาเจ้าเถียงกันเรื่องกินดิบกินสุก
กินด้วยพี่น้อง พาไปร้อยเอ็ด เดี๋ยวพาพาเมียเพิ่นไปซื้อใส่ก่อนพี่น้อง
ใส่เพชรบ่มี
อืม ใส่ ใส่ไม่ยัดใส่กวาก เบิด ซื้อน้ำเสก็ได้อยู่
มันบาง
อืม จานดัง
แทงเทียเดียวแตก
อืมแซ่บ ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำ เย็นบ่
ไปล้างไป
บ่เย็นเพิ่นเย็น เอาถ้วยมาซะ
เอาแก้วเอาแก้วมาใส่ แก้วเพิ่น
ใส่ใส่นี่ใส่
เทออกให้เพิ่นยัง
อืม อืม นั่นนั่นเอาบีบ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 บอกมันพ่อบีบให้ อืมโอเคเอาอีก มาพ่อบีบให้ เอาโอเค ยกแก้วเลย ข่อยว่าสิพาเมียข่อยไปกินฮอดร้านพ่อใหญ่อีทพู้นเดะ อยู่ ชลบุรีบ่ ชลบุรีอยู่ไสเหรอ
อิดเถอะ สแต็กแดกดับนะ
อืม แล้วกินเป็นแซ่บนะ
ร้านเราเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ซอยจุ ล้างมือบ่ ล้างมือ
ข้อยเห็นหมู่ข้อยถ่ายลงว่ะ
เจ้อ
อืม อาหารร้านเราจัดเป็นจานน้อยๆดีดิ
อืม อืม
มาเด้อมาเด้อ มีฮอดซอยจุพู้นแหล้วร้านเนาะ คนอีสานไปนี่ต้องสั่ง
ร้านเราซิกเนเจอร์ซอยจุ มามา น้องแม่ มา นี่ มา ฮะ แม่เงี้ยวแตกแล้วเงี้ยวแตกมา
เออ ทรมานเขียว
เออพอทับแป้งพอทับแป้ง เจ็บเท้า
เว้าเป็นเป็นพี่น้อง เว้าเป็นอีหลี
พอทับแป้ง
บ่แม่นแบบว่าว่านั่นเด้ลูกแค่เว้าเป็นอีหลี
เจ้าน้ำล้างโต๊ะบ่นี่แม่
แม่เอาผ้าเช็ด เน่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  เน่
เพิ่นสิวางอันนั้นแล้วเพิ่นเลียต้องหาจาน ไอติมมันเย็น มันจับบ่ได้ บ่แม่นไอติมหรอกอื้อ
ดีโด
โย่ เพราะมันกล้องไปเห็นดากเพิ่นแบบ
เห็นบ่
หันไปทางอื่นน่ะเนาะ แซ่บตลอดพี่น้อง อืม ร้อยหนึ่ง รถเขาจะมาขาย
อืม
อืมแหนมก็มี ไม่ได้สนใจเลย อืม อืม ไม่กล้าเห็น
ข่อยว่ามันหินหมดนะ หินนะ
อืม วาซาบิเมืองไทย
บ่
อืม
แต่เป็นอย่างคนก็มักกินเนาะ
อืม ขั้นสมยังแซ่บ
หืม อันนี้บ่
อืม
อืม โอ้ยหัวจนน้ำตาแตก
ใส่กางเกงได้ตัวเดียว
เพราะว่าเอ้า คือใส่จั่งซี้ติ
ประจำโนแมนเพิ่งเห็นเด้อประจำฮะยังลูกหมดแล้วบ่เออกินหมดเลยไอติมหมดเลยเดี๋ยวดีโดป้าลาบแซ่บครับ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวพาแม่พาไปซื้อใส่ร้อยเอ็ดพู้นละผู้ใดอยากพ้อหน้าพ้อตากะทักมาเด้อ
เพิ่นสิอยากพ้อเฮ็ดหยังล่ะ
เด้อสวัสดีครับ